ห้าสี่สามสอง
ตอนนี้นะเรากำลังจะไปตักข้าวกันซึ่งคนอื่นตักหมดแล้ว เรามาดูดีกว่า
นี่นี่เขากินกันหมดแล้ว
เรามาดูว่าวันนี้จะมีเมนูอะไรบ้าง
เอ้ยน้ำพริกของกดนั้น
น้ำพริก น้ำพริกเยอะมาก น้ำพริกกะปิ น้ำพริกอ่อง สองอันนี้ไม่รู้จัก ผัดไป ผัด ผัดถั่ว ผัดถั่วใส่ลูกชิ้น แกงส้มมะ
ไม่ใช่ต้มยำอะไรอ่ะ
ต้มยำไก่สักอย่างหนึ่งอันเนี้ย
จับชาย
จับฉ่าย มัสมั่น
เอา
แกง
เอาเอาจานจากไหน
แกงจืด โอ้ย อันนี้ผัดหัวหอม วันนี้กับข้าวก็เยอะเหมือนทุกอันที่เราไปมา
ข้าวเยอะจังเลย
มาดูทุกที่ต้องมีสลัดสำหรับสาวๆที่ต้องการลดหุ่น อันนี้ก็เป็นสลัด แต่ที่นี่มีน้ำสลัดให้เยอะกว่าทุกที่ ทุกที่ที่เราไปมาจะมีน้ำสลัดอย่างแรก
อ่า
เราไปหยิบช้อนกันที่ไหนเราไปหยิบก่อน
นู่นนู่นนู่น
ไม่ดิมีจานด้วย แต่อย่างแรกหยิบช้อนส้อมไปก่อน สองคู่นันกับสาว
เราเจอที่เอาจานแล้ว
ไปเราเจอที่เอาจานแล้วมาอยู่ไหน
อยู่นู่น
ไปอ๋อครูบอกว่าต้องเดินออกไปข้างนอกถึงจะได้จาน ตอนนี้เรากำลังจะสะดุดขาตัวเองเพราะ
เดินผ่านอะไรเดินผ่านอะไรเนี่ย
นี่เป็นเวที นี่คนร้องเพลงก็เสียงเราก็ no comment ก่อนละกัน
เสียงอะไร
นั่นนั่นเราเดินผ่านเวทีแล้วปักฉากขึ้นไปบนเวที
ตอนนี้เราต้องออกมารับจานข้างนอกนะ
จานฝั่งนู้นเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า ฮะ ขอบคุณค่ะ
มาถือเอง
อีจานเราก็จะมี
ช่วยหยิบเอง
ก็จะเป็นพี่เซนที่ว่ามีอะไรบ้าง
ก็จานทุกๆที่นะคะ มันก็จะมีจานแล้วก็น้ำดื่มหนึ่งขวด แล้วก็ถ้วยเล็กเอาไว้ใส่น้ำซุป
โอ้ยชอบเพลงนี้
เพลงนี้เพลงอะไร
เมื่อดวงใจมีรักไม่ใช่เหรอไปเลย
ใจมีรัก
ไปเลย
ตอนนี้เดี๋ยวเราไปแนะนำขนมหวานก่อน
ลุงลุงร้องเพลงถูกใจมากๆเลย
อันนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวซึ่ง
ฝรั่งฝรั่งฝรั่ง
อันนี้อาจารย์กินข้าวอยู่ช่างเถอะ
โอเค
เราเราร้านก๋วยเตี๋ยวแต่เราไม่กิน
อ่ะแล้วก็เตี๋ยวเคเคอ่ะ
นี่ขนมจีนข้าวซอยเราก็ยังไม่กินเหมือนกัน
เราก็เดิน <laughs> ไอ้นี่
อันนี้เป็นเครื่องเคียงของ
ข้าวซอยเออน้ำเงี้ยวข้าวซอยพวกนี้แหละ
น้ำเงี้ยว เออนั่นแหละ หมดแล้วงั้นเราก็มีตรงที่ตรงนี้
เดี๋ยวเดินไปเดินมาเหนื่อยแล้ว
อ๋ออันนี้มันเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่ามีสองมุมไปงั้นเราไปตักของกินกันก่อนเดี๋ยวเราจะไปนั่งกินที่โต๊ะกัน
คัดยังคัด